ความล้มเหลว ของระบบ การโฆษณา เรื่องข่าวสารในประเทศไทยที่ คนเขาไม่ฟังกันแล้วเดี๋ยวนี้ จริงๆผมไม่ใช่ว่ามีอคติที่จะไม่ฟังข่าว ที่ราชการแถลงนะครับ แต่มันมีพฤติกรรมผิดปกติแปลกประหลาดมากเสียจน ผมต้องใช้ความระมัดระวัง คือตอนนี้ โควิดมันระบาดไปทั่วหมดแล้ว นะครับ แล้ววัคซีนที่มาฉีดเนี่ย ปรากฏว่า พระตายครับ พระชั้นผู้ใหญ่ระดับรองเจ้าอาวาสวัดใหญ่ในกรุงเทพคือวัดสัมพันธวงศ์ ฉีดวันนี้ พรุ่งนี้ตายครับ อย่างนี้ใกล้ขนาดนี้ ไอ้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย มันยังบอกว่าไม่ใช่ครับ แปลกไหมครับ เอาละผมเลยต้องเอาเรื่องวัคซีนมาคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้มันเละเทะไปหมดแล้ว และจำเป็นต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังด้วยนะครับ ผมเอาเรื่องของการระบาด เข้าไปในจังหวัดนครสวรรค์ที่ผมอยู่ ไปในอำเภอชุมแสงที่ผมอยู่นี่มันระบาดถึงบ้านผมแล้ว นี่คือหนังสือ ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ล็อกดาวน์แล้วครับ ล็อกดาวน์ ตำบล ในเขตอำเภอของผมที่เป็นพี่น้องผมอยู่ ไม่ให้ผมรู้สึกมากได้ยังไงวันนี้ ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ที่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ มีการปิดกั้นไม่ให้คนเข้าออกตำบลพันลานครับ ท่านอย่าลืมว่าผมเป็นผู้แทนราษฎรเลือกตั้งในเขตนั้นนะครับ ก่อนที่ผมจะออกมาอยู่ที่อเมริกานี่ พอเห็นภาพอย่างนี้ ก็นึกถึง นึกถึงเมืองไทย นึกถึงพี่น้องคนที่ผมรู้จักอยู่ในวัดอยู่ใน ทางเข้าหมู่บ้านนี่เต็มไปหมดนะครับนี่คือ เขต วัดพันลาน ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะครับอันนี้ขอใช้สิทธิของสสสุนัยในรายการสุนัยทีวีหน่อย ที่บ้านพันลานนี่ที่ผมคุ้นเคยเข้าไปกินข้าวกินปลาไปหาเสียงรู้จักหลายคนที่นั่น สนิทสนมกันเนี่ย เขาขึงป้ายห้ามออกแล้วครับ ห้ามเข้าออกแล้ว นี่มันระบาดไปทั่วประเทศแล้วนะครับครั้งนี้ นี่ก็อีกป้ายหนึ่งนะครับห้ามเข้าออกเขตควบคุมการติดต่อ และที่ผมจะคุยกับท่านวันนี้คือเรื่องของพระ ที่ปรากฏว่า พระฉีดวัคซีนจากการที่มันระบาดไปทั่วเนี่ย แล้วผมก็เตือนแล้วว่าไอ้วัคซีนสองยี่ห้อเนี่ย มันมีปัญหา เรื่องคุณภาพต่ำคือวัคซีนของจีน ส่วนวัคซีนของอังกฤษแอสตรามันเกิดปัญหาคือริ่มเลือดแข็งและทำให้เสียชีวิตได้ที่ยุโรปเขางดการฉีดแล้ว แต่ไทยยังตะบี้ตะบันจะฉีด และที่สำคัญคือ ขนาดพระผู้ใหญ่ตายนะ ในกรุงเทพนะ แต่บังเอิญฉีดแอสตราเซเนกาครับ ซึ่งฟังชื่อแล้วก็รู้ว่าเป็นวัคซีนที่โรงงานของเจ้าจะผลิตครับ เท่านั้นแหละ มันปฏิเสธเลยว่าไม่เกี่ยว วันนี้แปลกครับ ระบบข่าวสารในประเทศไทย อะไรที่เข้าไปเกี่ยวกับเจ้าแล้วเนี่ยนะครับ มันจะปฏิเสธหมดเลยครับ เออแปลกไหมครับ นี่คือข่าวที่ลง พระมรณภาพหลังฉีดวัคซีนโควิดหนึ่งวัน ข่าวฉีดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ตายวันที่หนึ่งเลยครับ วัดสัมพันธวงศ์ เป็นเขตที่ผมเคยเป็นประธานสภาเขตกรุงเทพมหานครอยู่ที่นั่นด้วย วันนี้เรื่องโควิดมันมาผูกโยงกับประวัติของผม ที่อำเภอพันตำบลพันลานอำเภอชุมแสงนั่นก็เขตเลือกตั้งสสผม เมื่อก่อนนั้นผมมาเป็นประธานสภาเขตอยู่สัมพันธวงศ์ เขตเยาวราชนั่นแหละผมเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผมเป็นประธานที่นั่น ปรากฏว่าพระที่ รองเจ้าวาดวัด สัมพันธวงศ์ตายครับ ฉีดวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งตายครับ วันที่สองข่าวเขาแถลงว่า เร่งหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน เอาละเข้าใจได้หาสาเหตุที่แท้จริง แต่แปลกปรากฏว่าไอ้ ไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สงฆ์ มันวันที่สองในขณะที่ข่าวอันหนึ่งเขาบอกกำลังจะหาสาเหตุไอ้นี่มันบอกเลยว่า ไม่เกี่ยวกับวัคซีนครับ ท่านเห็นหรือยังครับ ว่าวันนี้เรื่องของเจ้านี่มัน กระจายไปทุกที่หมด แม้กระทั่งข่าวสาร ใครก็ไม่กล้าจะยืนยัน ปฏิเสธหมด เหตุการณ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งพระตาย วันที่สองหนังสือพิมพ์ลงข่าวส่วนใหญ่ก็ลงข่าวว่ายังหาสาเหตุไม่ได้ แต่ไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์นี่มันบอกว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิด หนังสือพิมพ์มติชนเขาก็ลงนะครับบอกว่ารอผลชันสูตรพระวัดสัมพันธวงศ์มรณภาพหลัง รับวัคซีนโควิด พอไปอ่านดูข่าวรายละเอียดถึงได้รู้ว่าอ๋อ วัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่พ่อจะผลิตโรงงานพ่อจะผลิตครับ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับวังเนี่ย เขาต้องปิดข่าวกันหมด ไอ้พวกข้าราชการทั้งหลายนี่มันพยายามปิดข่าวหมดเลย ก็มาถึงไอ้เจ้าอธิบดี นะครับ อธิบดี โรงพยาบาลไม่ใช่อธิบดีที่ขอโทษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ นายแพทย์ชำนิจิตตรีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์กล่าวในการแถลงข่าว มันแถลงข่าวทันทีเลยครับ ถึงกรณีพระครูสิริปัญญาเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมรณภาพภายในกุฏิเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนหลังจากได้รับการฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาว่าผลการชันสูตรศพ จากโรงพยาบาลตำรวจอย่างไม่เป็นทางการไม่พบลิ่มเลือดที่อาจจะทำให้มรณภาพ ไอแอสตรานี่เขาบอกว่ามันมันจะมันจะทำให้ลิ่มเกิดลิ่มเลือด และเป็นอัมพาตหรือตายได้ แต่มันบอกว่าไม่พบมีลิ่มเลือดแต่พบเส้นเลือดหัวใจตีบครับ เออ ไอ้นี่มันแปลกฮะ ท่านเห็นไหมครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ มันเหมือนกับถูกสั่งเลยว่า อย่าไปบอกว่าตายเพราะโรคตายเพราะวัคซีนแอสตราเซเนกานะเพราะวัคซีนตัวนี้เป็นสูตรที่ โรงงานเจ้าจะผลิตครับ ดังนั้นในประเด็นนี้จึงมีสองประเด็น หนึ่ง อะไรที่เกี่ยวกับของเจ้าของวังบังเอิญมันไปเป็นวัคซีนที่ผมเคยบอกแล้วว่ามันจะเซนซิทีฟนะมันแหลมคมนะมันละเอียดอ่อนเพราะมันเป็นเรื่องชีวิตของประชาชนอย่าไปอย่าไปผลิตเองซื้อเขาเถอะ ดังนั้นวันนี้เห็นชัดนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับอันนี้ มันเกิดตีกลับหมดเลย ปฏิเสธเลยทันทีครับ มึงจะปฏิเสธทันทีได้ยังไงแล้วกันในเมื่อข่าววันเดียวกันบอกกำลังศึกษาอยู่แล้วมึงศึกษาอะไรได้เร็วขนาดนี้ สมมุติถ้าไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนแอสตราเซเนกาเลยเนี่ยวันนี้เดือนกว่ามาแล้วครับ ยังไม่มีการแถลงข่าว ปล่อยข่าวเงียบไปเลยเห็นไหม ดังนั้นนี่คือการผูกขาดข่าวสาร ในกลไกของระบบเผด็จการในโครงสร้างราชาธิปไตยของไทย เดี๋ยวผมจะมาเอาอีกข่าวหนึ่งมาให้ท่านดูว่าพอไปเกี่ยวกับวังเท่านั้นแหละครับ ปฏิเสธหมดว่าไม่มี ตกลงทำกันอย่างนี้ได้หรอครับประเทศไทย แล้วไอ้แอสตราเซเนกานี่มันฉาวโฉ่ไปทั่วโลกหมดแล้ว ว่ามีปัญหาเรื่องลิ่มเลือดแข็งที่ประเทศหลายประเทศใน ในสหภาพยุโรปเขาประกาศงดการใช้แล้วครับ แต่ไทยยังจะยืนยันยังจะฉีดให้ต่อ เพราะอะไรฮะเพราะเดี๋ยวของ โรงงานของเจ้าก็จะผลิตออกมาอีกแอสตราเซเนกาสูตรเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวคนจะกลัวไม่กล้าฉีด นี่ผมตีความนะใช่เลยไหม เอานะ มาอีกข่าวหนึ่ง อันนี้ก็ข่าวของวังอีกเหมือนกัน เป็นที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็โอนไปเป็นของกษัตริย์ รัชกาลที่สิบแล้ว คือดิโอลด์สยาม ดิโอลด์สยามเนี่ยก็คือตรงหลังวังบุรพาเป็นศูนย์การค้าที่ตรงนั้นเป็นของทรัพย์สินหมดนะครับ เขา เขาสร้างศูนย์การค้าใหม่ ปรากฏว่า มี นักเรียนไทยเชื้อสายอินเดียเพราะแถวนั้นคนอินเดียอยู่เยอะร้านผ้า ร้านขายผ้าอยู่แถว สำเพ็งแถวนั้นนะครับดิโอลด์สยามเนี่ย พอเขาสร้างศูนย์การค้าก็มีคนพ่อค้าอินเดียก็ไปอยู่เยอะพ่อค้าจีนพ่อค้าอินเดีย ปรากฏมีข่าว นักเรียนไทยเชื้อสายอินเดีย กลับจากอินเดียเอาเชื้อ เชื้อวัคซีนเอ้ยขอโทษเอาเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียติดมาด้วย เกิดคน ตรวจพบแปดราย แพร่ระแพร่กระจายอยู่จากศูนย์การค้าสยาม ดิโอลด์สยามครับ ศูนย์การค้าของเจ้าที่วังบุรพา เท่านี้แหละครับข่าวมันมาอย่างนี้นี่ครับ ปิดเงียบหมดเลยครับ นี่ครับ ปรากฏว่าพอข่าวเกิดมา อยู่ๆบอก เป็นข่าวเท็จครับทางราชการบอกเป็นข่าวเท็จ ห้ามเผยแพร่เออเอากับมันสิวะ ถ้าห้ามเผยแพร่มือไปปิดห้างทำไมล่ะ มาข่าวผู้จัดการก็บอก ไม่ใช่เรื่องจริงดีโอสยามแจง เป็นข่าวเท็จ อ๋อ ถ้าเกิดเชื้อ วัคซีนเชื้อโควิดมันไประบาดอยู่ใน กิจการของ ของวังนี่เป็นข่าวเท็จหมดเลยนะ คือผมก็ไม่ได้อยากว่าจะต้องมามาคิด เห็นตรงข้ามกับข่าวนะครับ แต่ผมกำลังแปลกใจว่าพอเรื่องพระ พระฉีด พระฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาที่วังจะผลิตเนี่ย ฉีดวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งตาย วันที่สองมันวันที่หนึ่งมันแถลงข่าวเลยครับแล้วก็ข่าวมาลงวันที่สอง ไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์บอกตายไม่เกี่ยวกับวัคซีนเออ พอเป็นวัคซีนที่เกี่ยวกับเจ้ามึงก็บอกไม่เกี่ยววัคซีน อำนาจเผด็จการในประเทศไทยอำนาจผูกขาดของวัง มันทำให้คนวันนี้พอได้ยินแล้วกูไม่เชื่อดีกว่า สำหรับผมคนหนึ่งผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คนอื่นจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าไม่ทราบแต่ผมมีความรู้สึกว่า มันขาดเหตุขาดผลน่ะก็พระฉีดวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งตาย และวันที่หนึ่งมึงแถลงข่าวเลยไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์บอกไม่เกี่ยวกับวัคซีนได้ยังไง มันทำไมสำรวจมันทำไมพิสูจน์ได้เร็วเหลือเกินน่ะ ผ่าตัดได้เร็วขนาดนั้นเลย ผมเลยตั้งข้อสมมติฐาน ว่ามันก็เหมือนเรื่องอื่นๆที่ทุกคนพูดถึงกษัตริย์ไม่ได้ อะไรที่จะไปเกี่ยวข้องกับวังแล้วจะทำให้วังเกิดความเสื่อมศรัทธาแม้กระทั่งวัคซีน ซึ่งทั้งโลกเขาเริ่มประณามกันแล้วเขาไม่ใช้กันแล้วเนี่ย แต่วังยังตะบี้ตะบันจะผลิตเนี่ยนะฮะ แล้ววันนี้อายุก็สั่งซื้อมาแล้วส่วนหนึ่งก็ยังตะบี้ตะบันฉีดให้เนี่ย แล้วพระก็ตาย มันจะบอกว่าพระอาวุโสเอ๊ะทั้งนั้นก็ อาวุโสก็ตายห่ากันหมดแล้วสิฉีดไม่ได้ทั้งนั้นแหละ คือผมไม่ได้บอกว่าวัคซีนตัวนี้ตายทุกคนนะครับ แต่ แค่มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนตายเนี่ย ประเทศที่เจริญแล้วที่เป็นประเทศประชาธิปไตยนี่เขาก็ไม่ให้ฉีดนะครับ มันก็เลยเกิดขึ้นกับประเทศไทย กรณีของรองเจ้าอาวาสวัด สัมพันธวงศ์ แล้วก็เลยปฏิเสธข่าวเฉยๆบอกเป็นข่าวปลอมห้ามห้ามเผยแพร่นะจะจับคนนั้นอีกบอกเออแปลกเว้ย โดยเฉพาะเรื่องของ ดิโอสยาม แล้วท่านมาดูนะครับข่าวดิโอสยามเนี่ย ผมถามหน่อยว่า ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ได้มีการมันเป็นข่าวเท็จอ้าวนี่มาพูดเรื่องดิโอสยามนะ ที่เขาว่ามี แพร่มันเชื้อมันแพร่อยู่ในตลาดนั่นน่ะ ซึ่งเป็นตลาดของสำนักงานทรัพย์สินหรือตลาดของกษัตริย์เนี่ยนะ ปรากฏว่าคุณบอกว่า ไม่มีเป็นข่าวเท็จแล้วคุณล้างตลาดทำไม ปิดตลาดทำไม ดันมาออกข่าวบอกว่าไอ้ที่ปิดตลาดเนี่ยคือ clean big cleaning อ่า มันก็น่าแปลกมาดูข่าวต่อไป อันนี้สำนักข่าวไทยนะครับช่องเก้านะครับ ปรากฏว่าสปค ย่อมาจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองสปคลงพื้นที่ดิโอสยามตรวจเชิงรุกวันจันทร์นี้ วันนี้วันเสาร์นะเดี๋ยววันจันทร์ตรวจ เขาแถลงข่าวเมื่อสามสิบเมษา เขายังสงสัยอยู่ว่ามันมันแพร่ระบาดมาจากที่นี่หรือเปล่า และทำไม สำนักข่าวของราชการ ลงข่าวสวนกันล่ะครับ คนหนึ่งบอกเป็นข่าวเท็จอีกคนหนึ่งบอกว่า จะตรวจเชิงรุกที่ดิโอสยาม ค้นหาผู้ป่วยเพิ่มจันนี้หลังพบผู้ติดเชื้อนับสิบคน แต่เป็นไทยเมียนมาลาวปัดสายพันธุ์อินเดียยังรอตรวจสอบ มีสิบกว่าคนที่ค้นพบว่าติดเชื้อจากที่นั่น อย่างนี้จะมาบอกว่า มันเป็นเท็จได้ยังไง นี่ข่าวสำนักข่าวไทยนะครับลงวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ วันนี้ นายแพทย์วิชาญปาวัน เอาให้ดูเลย ผมถึงตั้งข้อสังเกตมันแปลกๆประเทศไทย ผมถึงบอกว่า ไอ้ตัวเลขที่ ผ่านมาหนึ่งปีที่บอกคนไทยติดเชื้อนิดเดียวไอ้ยุทธควบคุมโรคได้จริง ผมว่าไอ้นั่นรายงานเท็จ วันนี้มันมาพิสูจน์จับ ได้อย่างเงี้ย พออะไรที่เกี่ยวกับวังปั๊บมันจะปฏิเสธหมดทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่เอาวัคซีน สูตรของวังมาฉีดพระตายมันบอกไม่เกี่ยว ปรากฏว่าตลาดของวัง มีคนติดเชื้อที่นั่นมันบอกว่าข่าวเท็จบอกเออ นี่ตกลงนี่ ถ้าเกี่ยวกับวังนี่ เราต้องฟังอย่างเดียวเลยใช่ไหม ทุกคนก็ต้องโกหกให้หมดเหมือนเรื่องประกันตัวเพนกวิน ใครก็เชื่อกันหมดเลยว่าวังสั่งลงไปผู้พิพากษาบอกไม่เกี่ยว เขาเชื่อคุณไหม นายแพทย์วิชาญปาวันผู้อำนวยการสถาบัน ป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองสปคมกล่าวยอมรับ ว่าพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ห้างสรรพสินค้าดิโอสยามจริง โดยวันจันทร์ที่สามพฤษภานี้จะลงพื้นที่ตรวจปูพรมค้นหาผู้ป่วย เบื้องต้นทราบว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณสิบคนในจำนวนนี้ ยังไม่ได้รับรายงานว่าเป็นคนเชื้อ ชาติอินเดียติดเชื้อ มีแต่คนไทยคนเมียนมาและคนลาวเท่านั้น แต่เชื้อมันติดแล้วมันจะไปเท็จยังไง เอานะครับนี่ผมให้ท่านดู ตกลงข่าวไหนมันเท็จข่าวไหนมันจริงครับ ผมเรียนท่านให้เห็นวันนี้นะครับนี่คือข่าวสารประจำรายการคือข่าวที่ ข่าวและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย สิ่งอย่างนี้ท่านจะไม่เห็นรายการในทาง ทีวีในประเทศไทยวิเคราะห์ เอากันตรงๆอย่างที่ผมพูดนี่ไม่มีทางเขาไม่พูด เป็นไปได้ยังไงครับอะไร ผมจับสองข่าวมาอะไรที่มันเกี่ยวกับวังนี่ปฏิเสธหมดเลยแม้กระทั่งเรื่องของโควิด อันที่หนึ่งวัคซีน ป้องกันโควิด แอสตราเซเนกาที่วังจะเป็นผู้ผลิตและยังออกมาไม่ได้ แล้ววันนี้ก็เป็นที่คลางแคลงใจของคนของหลายประเทศในโลกนี้เขาห้ามฉีดแล้วไปฉีดให้ พระ ฉีดวันที่สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ดมีนาคม หนึ่งเมษาตายเลย อ้าวอย่างนี้ไม่เกี่ยวได้ไง ไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์มันบอกว่าไม่เกี่ยววันแรกมันแถลงเลย แล้วจนถึงวันนี้หนึ่งเดือนแล้ว มันก็ยังไม่มีผลออกมาว่าตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว แล้วจะให้เราเชื่อว่าไม่เกี่ยวเหมือนที่ไอ้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแถลงได้ไง ผมก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนครับครับว่าเอ๊ะมันน่าแปลกเว้ย ไม่ใช่ว่าผมมาอคตินะครับ ประเด็นที่สอง ก็เขาติดเชื้อกันมาจากโอดิโอสยามศูนย์การค้าของวัง ศูนย์การค้าของวังนี่มีหลายที่นะครับสยามพารากอนนี่ก็ใช่นะ ที่สยามสแควร์นั่นอันนี้อยู่ที่วังบุรพา เขาชื่อดิโอสยาม ศูนย์การค้าของวังเหมือนกันปรากฏว่าเกิดการติดเชื้อที่นั่นมันไม่ใช่ว่าหมายความว่าวังเป็นคนแพร่เชื้อเมื่อไหร่ มันเป็นเรื่องของคนอยู่ในตลาดของวังแพร่เชื้อ ก็ต้องปฏิเสธบอกเป็นข่าวเท็จ ผมก็เลยเอาข่าว ของสำนักข่าวไทย มาเปิดเผยจากหน่วยงานราชการบอกมีคนติดจริงในนั้น อันนี้คือเป็นบทเรียนเป็นบทศึกษาให้ท่านเห็นนะครับว่าการมองข่าวนั้น ต้องมองให้ลึก แล้วอย่าใช้ความเชื่อ ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แถลง เป็นผู้อำนวยการแถลงผู้อำนวยการโรงพยาบาลแถลงดูวันเวลาดูเหตุพฤติเหตุแวดล้อมก็รู้ได้ทันทีว่ามึงแถลงได้ไง พอตายปั๊บมึงแถลงบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนได้ยังไง ดังนั้นในอดีตที่เราเห็นตัวเลข ของ การติดเชื้อโควิดที่อายุธมันบอกว่าเราคุมได้อย่างดี ใช้นโยบายพระราชกำหนดฉุกเฉิน เป็นผลงานรัฐบาลคุมได้อย่างดีมันก็ไม่จริงมันถึงได้เฟะวันนี้ไงล่ะครับ ดังนั้นการมองข่าวในประเทศไทยมันต้องมองอย่างวิเคราะห์อย่างเป็นความจริงอย่างนี้มันถึงจะเห็นความจริงเอาละครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด วันนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ